วันนี้ลุงปอจะมาแจกสูตรวิธีฟาร์ม candy ให้ได้เยอะแบบนี้เลยครับผมทุกๆคนไปดูกันเลยว่าจะมีวิธีอะไรบ้างปะไปดูกันเลยครับแล้วก็ก่อนไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงปอด้วยและที่สำคัญอย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยปะไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีวิธีอะไรกันบ้าง
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
อันดับแรกเลยนะครับผมก็มาหน้านี้แล้วนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่มีห้อง V นะครับเราจะใช้ห้อง V ในการฟาร์มกันอ่ะก็กดมาตรงนี้ครับมันจะเป็นปุ่มรูปคนแบบนี้อ่ะกดไปครับแล้วก็จะมีคำว่า Join Connection นะครับอ่ะก็กดไปเนี่ยก็จะมีแบบห้องมากมายเลยนะแต่ว่าห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องลุงปอเองนะครับผมใช้ประมาณเจ็ดสิบ Robux นะครับในการซื้อนะครับเพื่อสร้างห้อง V นะฮะใครที่มี Robux เนี่ยก็สามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็ส่วนห้องนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะเลยนะฮะ <laughs> เอาไว้นอนครับ โอเคครับผมนะทุกๆคนโอ้ย <laughs> มาถึงก็ login reward เลย แต้มขาวนะครับผม login วันที่เก้า เออแล้วก็พูดถึงแต้มขาวนะครับผมก็ลุงปอก็มีโค้ดนะครับเติมแล้วเนี่ยจะได้แต้มขาวด้วยนะฮะ แม่ โค้ดเนี่ยจะเขียนว่า I love Evade Winter Update นะฮะโอ้โหโคตรยาวนะครับเดี๋ยวจะก๊อปแล้วก็ลงไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ <laughs> เอาไปก๊อปใส่กันนะทุกๆคนและส่วนวิธีใช้แต้มขาวในการซื้อนะครับเราก็จะมาที่ shop กัน แต่ไปที่ Daily Store ครับนี่มันก็จะมีของมากมาย skin มากมายนะครับให้เราซื้อกันนะครับจะใช้แต้มขาวนะครับเป็นส่วนใหญ่ อันนี้คืออะไรอ่ะ skin beacon เหรอเนี่ย เออเหมือนเป็นถังเหม็นอะไรสักอย่างฮะ <laughs> อ่ะแล้วเราก็ซื้อไปเลยครับผมสามสิบแต้มขาวนะ แม่เขาให้ โอเคหลังจากเราเติมโค้ดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูวิธีการอ่าฟาร์ม candy กันเลยทุกคนนะครับอันนี้คือเราสร้างเซิร์ฟแล้วก็อยู่ในห้อง V เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จากนั้นเนี่ยเรากดตัว N ขึ้นมาครับแม่เขาให้โอเคมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับก็นั่นหมายความว่าเราเป็นแอดมินของเซิร์ฟนี้นะครับเราสามารถปรับแต่งอะไร ได้ทุกอย่างเลยนะครับก็ส่วนวิธีการปรับนะครับก็เราจะปรับอันนี้เป็นอย่างแรกก่อนอ่าก็ไปที่ map ครับแล้วเราก็จะเลือกด่านที่อ่าเราคิดว่าเนี่ยเก็บได้ง่ายที่สุดนะครับผมก็สำหรับลุงปอนั้นก็จะเป็นด่านนี้กันทุกคน อ่า Gymnasium นะครับนี่ เพราะว่า อ่า Gymnasium นี่นะครับ map ก็จะไม่ค่อยกว้างมากนะครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับให้เราวิ่งเก็บได้ง่ายๆเลยครับและมาดูในส่วนของหน้า game mode กันบ้างนะครับ แล้วเราก็จะกดไปที่อ่า โหมดนี้กันทุกคนนี่จะอยู่ตรงกลางข้างล่างนะครับปรับอันนี้แล้วจะได้อะไรปรับแล้วมันจะได้พวกเงินกับ เอ็กซ์ พี มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับก็เท่ากับว่าเราฟาร์มทั้ง candy แล้วก็เงินแล้วก็ เอ็กซ์ พี ไปด้วยในตัวนั่นเองทุกๆคนแหมมันจะได้เวลไวๆแล้วก็มีตังค์ใช้ไวๆโอเคครับผมนะก็ในส่วนของหน้านี้นะครับแล้วเราก็ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังไม่หมดนะทุกคนไปที่อ่า วี ไอ พี นะครับอ่าก็กดเข้าไป อ่าจากนั้นเนี่ยกดที่โนนนะครับ ปั๊บเข้าให้ แล้วเราเลื่อนลงมาครับก็จะเขียนคำว่า map อ่าแล้วเราก็อ่าพาตัวเองเข้าด่านด้วยนะครับเราติ๊กแบบเมื่อกี้นี่คือเราเลือกแค่ด่านนั้นให้มันมาอย่างเดียวเฉยๆครับแต่ว่าตัวเรานั้นยังไม่ทันได้เข้าด่านนะฮะเออเราจึงจำเป็นต้องพาตัวเองเข้าด่านไปด้วยหาชื่อด่านเหมือนเดิมเลยทุกคนนะครับก็อาจจะหาชื่อจิมเนเซียมนะครับมันก็จะอยู่ตรงกลางนั่นเองทุกคนนี่ ชื่อจิมเนเซียมนะฮะอ่าก็หาชื่อด่านเหมือนกันที่เราเลือกก่อนหน้านี้นะครับ อ่าแล้วเราก็กดแบบนี้ทุกคนแล้วก็กด activate ไปปั๊บ อ่าเห็นป่ะทุกคนนะครับก็จะพามาด่านจิมเนเซียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออ โอเคนะครับผมทุกคนนะครับพอมาด่านที่จิมเนเซียมแล้วนะครับก็กดเข้าจอยเกมปกติเลยครับแม่ อ่ามาแบบนี้แล้วทุกๆคนนะครับแล้วเราก็อ่า วิ่งชิวๆเลยทุกๆคนนะครับผมก็ เออแล้วก็พูดถึงบอทนะครับก็บอทเนี่ยก็จะอ่าวิ่งไล่เราตามปกตินะทุกๆคนนะครับอันนี้ก็ต้องอ่าหลบบอทนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บคุกกี้ไปในตัวด้วยนะครับเขาเรียกว่าวิธีฝึกเอาตัวรอดไปในตัวด้วยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าฝึกในหลายๆอย่าง <laughs> เนี่ยบอทเกิดมาแล้วนะครับผม คุกกี้ก็เกิดมาด้วยเห็นปะทุกคน แหมเมื่อกี้นี่คือลุงวิ่งเก็บไปแล้วนะครับ แหมก็จะได้มาหนึ่งอัน เห็นปะที่สองเกิดมาแล้วทุกคน แหมแล้วเราก็วิ่งเก็บแบบนี้เลย แหมแบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับ แหม รอคุกกี้เกิดแล้วก็เก็บอ่าแบบนี้แบบนี้ ส่วนใครที่มีวิธีอื่นเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้คือส่วนวิธีฟาร์มของลุงปอนะครับก็จะเป็นวิธีนี้นะครับบอกได้เลยว่าง่ายเลยก็ชิลมากๆเลยครับ เห็นไหม อ่า คนที่มีห้อง V เนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับแล้วก็ได้เก็บแต้มอะไรเนี่ยโอ้ได้ง่ายเลย ง่ายแบบง่ายจัดๆทุกคน แล้วบอทที่ไล่เรามันใช่ว่ามันจะโหดไหม <laughs> ทุกคน โอ้โห มันยังตามเราไม่ทันเลยเนี่ย <laughs> เห็นปะ แค่เราวิ่งวนวิ่งอ้อมเนี่ยแค่เนี้ย โอ้เก็บง่ายๆชิวๆเลยทุกคน อ่ะเห็นปะอันนี้ก็จบแล้วตาหนึ่ง แม่ เห็นปะทุกคน โอ้โหได้โบนัสมาอีกสิบสองนะครับคุกกี้และรวมกับอีกสี่สิบ ห้าสิบที่เราเก็บมาก่อนหน้านี้อีกนะครับก็รวมๆตาหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ หกสิบโอ้คุกกี้อ่ะเยอะมากนะครับสองตาก็ร้อยละ <laughs> โอ้โห เยอะจัด แล้วก็พวกส่วนเงินกับ เอ็ก พี เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าได้เยอะมากๆเลยเนี่ยได้เงินตาหนึ่งก็สี่ร้อยนะครับแล้วก็ เอ็ก พี อีกเนี่ยก็ตาหนึ่งก็เกือบร้อยเลยครับแล้วมาดูสายฟรีกันบ้างอ่ะสายฟรีเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับผมก็ลองเข้าตามนี้ดูทุกคนนะครับผมนะทุกคนสายฟรีก็มีเหมือนกันอ่าส่วนวิธีเข้านะครับผมก็ อ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะโหมดเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับวิธีเข้ามาเข้าให้แล้วเราเลือกตรง community ตรงกลางนะครับแต่ โอเคครับผมนะทุกๆคนนะครับก็จะมาหน้าตาแบบนี้อ่าแล้วเราก็ลองเลื่อนหาดูนะครับว่าเซิร์ฟไหนเนี่ยมี gymnasium บ้างนะครับแล้วก็คนเนี่ยเหลือเยอะหรือเปล่านะครับอ่าก็อ่ะนี่เจอแล้วทุกคนนะครับ สามสิบแปดทับสี่สิบ นะครับด่าน gymnasium นะทุกๆคนแล้วกดสองทีเข้าไปแปะๆ แบบนี้ อ่ะทุกคน <laughs> ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเซิร์ฟเต็มนะ แล้วเราก็ลองหาดูหาดูหาดูนะครับหาดูนะ อ่านี่นี่ทุกคน อ่า gymnasium นะครับผม สามสิบเอ็ดทับสี่สิบ อ่าแล้วเราก็กดไป แมะแมะ อ่า โอเคขึ้นแบบนี้แสดงว่า เข้าได้นะครับนี่เลย อ่ะ โหเสียงดังจัด <laughs> เสียงนัวจัดทุกคนในเซิร์ฟขออนุญาตปิดก่อนนะ โอ้โห สงบขึ้นเยอะเลย หรือว่าทุกๆคนนะครับผมแบบไม่อยากเล่นเซิร์ฟไหนเป็นพิเศษนะครับลุงปอก็มีเซิร์ฟเหมือนกันนะครับผมทุกๆคนและวิธีเข้าเซิร์ฟของลุงปอนั้นนะครับผมลองมาตรงนี้เลยข้างล่างนี้เลยนะครับก็จะมีเขียนว่า server code นะครับแล้วเราก็กดจิ้มทีนึงแล้วก็เขียนว่า ซี แซด แปด นะครับเป็นตัวเล็กหมดเลยนะทุกๆคนแล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผมนะสำหรับโค้ดนี้นะครับเราจะเข้าได้นั้นก็ต่อเมื่อลุงปอนั้นไลฟ์สดอยู่นั่นเองทุกๆคนต้องรอลุงปอไลฟ์ก่อนนะถึงจะเข้าเซิร์ฟได้นะครับนี่เลยแต่ว่าเราจำโค้ดนี้ไว้เลยนะครับอ่า โอเคนะครับผมทุกๆคนครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับอ่าวิธีฟาร์มคุกกี้นะครับผมในฉบับของลุงปอนั่นเองนะครับทุกคนก็ลองสามารถไปทำตามกันได้นั่นเองทุกๆคนนะครับก็มันไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะทุกๆคนทั้งสายเติมทั้งสายฟรีเนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับผมแบบเดียวกันเลยนะฮะก็ลองทำตามดูนะครับผมรับรองว่าได้คุกกี้ไปแลกของกันลืมแน่เลยทุกคนนะครับขออนุญาตตัดคลิปเลยแล้วกันทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกๆคนนะฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบายครับ